สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เรามาคุยเรื่อง Critical Thinking หรือการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะครับ ซึ่งเป็นทักษะที่คนทำงานทุกคนต้องมีก่อนปี 2025 ตามงานวิจัยของสภาเศรษฐกิจโลก ผมมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับจาก MIT ครับ เพราะว่ามีข่าวปลอมประมาณ 70% จากข่าวสาร 126,000 ชิ้น ถูกแชร์หรือถูกรีทวีตเนี่ยประมาณ 4.5 ล้านครั้ง จากผู้ใช้งาน 3 ล้านบัญชี เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันข่าวจริงกลับต้องใช้เวลาถึง 6 เท่า เพื่อเข้าถึงผู้คนที่ใช้งานเนี่ยประมาณ 1,500 คนเท่านั้น สิ่งนี้บอกอะไรครับ แน่นอนว่าการตัดสินใจที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อข้อมูลที่กองอยู่ตรงหน้า และการนำข้อมูลนั้นไปใช้มีผลสำคัญมากมาย ฉะนั้นครับ แน่นอนว่าการคิดอย่างมีวิจารณญาณจะมาช่วยเรื่องนี้ครับมันคือความสามารถที่จะคิดและตัดสินใจในสิ่งต่างๆ โดยใช้กระบวนการทางเหตุผล ซึ่งนำมาสู่การได้ข้อมูลหรือหลักฐานเพื่อยืนยันสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นครับ โดยใช้ประสบการณ์ความเชื่อความรู้สึกดั้งเดิมของตัวเองให้น้อยที่สุด เพื่อลดอคติในการตัดสินใจ ฉะนั้นการคิดอย่างมีวิจารณญาณจึงประกอบไปด้วยองค์ประกอบ 3 อย่าง อย่างแรกครับคือการทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นครับเน้นย้ำนะครับในการทำความเข้าใจข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช้อารมณ์หรือความรู้สึกในการตัดสินเรื่องนั้น เมื่อเกิดเหตุการณ์หรือเกิดปัญหาเกิดขึ้นกับเราครับห้ามหรือลดการใช้ความเชื่อดั้งเดิมในการตัดสินว่าปัญหานั้นคืออะไรครับแต่ต้องหาข้อมูลตั้งคำถาม ตั้งข้อสังเกตเพื่อระบุสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ และที่สำคัญครับหากระบุลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ย่อมดีมากครับจากนั้นครับเมื่อผ่านขั้นตอนการ understanding หรือการทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น หรือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น โดยมีข้อมูลหลักฐานมายืนยันแล้วเนี่ยนำสู่ขั้นตอนที่ 2 คือ analysis ครับคือการวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นครับคือการหาข้อมูลครับว่าทำไมมันเกิดขึ้นสาเหตุที่เกิดขึ้นคืออะไร เหตุผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเราต้องสามารถระบุความไม่สอดคล้องได้ว่าความจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเกิดจากเหตุการณ์เหล่านี้ แต่ควรเกิดจากเหตุการณ์เหล่านี้มากกว่า อาจจะเกิดจากปัจจัยเหล่านี้มากกว่า นี่คือขั้นตอนของ analysis ครับเมื่อเราผ่านขั้นตอนของ analysis ไปแล้ว จะเข้าสู่ขั้นตอนการสรุปและการอนุมานว่าเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับว่าถ้าเราสามารถระบุในขั้นตอน understanding ได้แล้วเนี่ยนะครับเราสามารถวิเคราะห์ในขั้นตอน analysis ได้แล้วเนี่ยการสรุปหรือการอนุมานว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่อนข้างจะแม่นยำครับเมื่อเราสามารถตัดสินใจได้แม่นยำแล้วการลงมือทำหรือการแก้ไขนั้นจะง่ายขึ้นมากครับฉะนั้นผมเชื่อว่าทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณนั้น ทุกคนต้องได้ใช้ในวันที่ข้อมูลเยอะ ในวันที่ปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่เคยเกิดขึ้น และไม่มีในตำรามาก่อน และหวังว่าทุกคนจะสนุกกับการแก้ไขปัญหาด้วยการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะครับ และพบกันในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ